มาพบกับเจ้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ที่กำลังเข้ามารับชมในคลิปวิดีโอนี้นะครับผม วันนี้ผมพิทักษ์วีรัมย์คนเดิมครับ อ่า มีรถเข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ เพิ่งปรับสภาพเสร็จ คันนี้จะเป็นคูโบต้า แอล สี่ห้าศูนย์แปด นะครับ มาพร้อมอุปกรณ์สามชิ้นครับ ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่นะครับผม อ่า ปรับสภาพสวยๆครับ เช็คจุดรั่วซึมให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ อ่า มาพร้อมอุปกรณ์ด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ครับ คันนี้เป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อสองเพลานะครับ อ่า อุปกรณ์สามชิ้นด้านหน้าผ่านหลังโรตารี่ส่งฟรีสามร้อยกิโลเมตรนะครับผม